เหตุการณ์ที่รถไฟขนส่งน้ำมันพุ่งชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ในรัสเซียคาดว่าอาจจะเป็นการก่อวินาศกรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 26 กันยายน 2025 ในช่วงเช้าของวันนี้ครับเหตุการณ์ที่รถไฟขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงของรัสเซียได้พุ่งชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่บริเวณจุดตัด ในพื้นที่เมืองสโมเลนสก์ประเทศรัสเซีย พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนเบลารุส มีรายงานว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นการก่อวินาศกรรมครับ แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้รายงานว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ รถไฟขนส่งน้ำมัน และสินค้าอื่นๆของรัสเซียได้แล่นไปเมื่อแล่นไป ถึงบริเวณจุดตัดถนน ก็มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ วิ่งเข้าไป และวิ่งฝ่าแนวกั้นทางรถไฟเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นรางรถไฟครับ หลังจากนั้นก็มีรายงานว่ารถไฟก็พุ่งชนรถบรรทุกขนาดใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดไฟลุกไหม้ถังน้ำมัน มีถึง 15 โบกี้รถไฟจากทั้งหมด 18 โบกี้ที่ได้มีการขนส่งน้ำมันแก๊สโซลีน ตอนแรกๆก็คาดว่าคงจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับแต่เมื่อพิจารณา ตามเหตุการณ์ตามรูปการที่เกิดขึ้น ก็มีการประมาณการว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คงจะเป็นการก่อวินาศกรรม สิ่งนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วถ้ารถไฟ จะแล่นเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นจุดตัด ระหว่างทางรถไฟกับถนนที่ใช้สำหรับรถยนต์ เจ้าหน้าที่ประจำจุดก็จะต้องมีการใช้เครื่องกั้นทางรถไฟครับเพื่อที่จะไม่ให้รถยนต์คันใด แล่นเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นทางรถไฟในขณะที่รถไฟอาจจะแล่นไปยังไม่ถึงจุดตรงนั้นแต่ก็จะต้องมีการทำแนวกั้น เอาไว้ก่อนครับเพื่อให้รถไฟจะสามารถแล่นผ่านไปได้โดยสะดวกโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ รถบรรทุกขนาดใหญ่ได้วิ่งฝ่าแนวกั้นเข้าไปบริเวณทางรถไฟครับ ก็มันก็เป็นจังหวะที่ รถไฟกำลังจะแล่นเข้าไปสู่จุดตัดพอดีหลังจากนั้นก็มีรายงานว่า รถไฟได้พุ่งชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นเหตุให้เกิดไฟลุกไหม้น้ำมันแก๊สโซลีน 15 ถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่เกิดไฟลุกไหม้นี่ก็ไม่ใช่น้อยเลยครับ ในช่วงเวลานี้ในพื้นที่แหลมไครเมียและพื้นที่ทางตอนใต้ของรัสเซีย
Это поезд. Фура вот под локомотив, и
มีการขาดแคลนพลังงานเชื้อเพลิงครับ
этот локомотив этот взорвался.
จึงทำให้รัสเซียต้องเร่งในการหา
Хлопок такой был.
พลังงานเชื้อเพลิงเอาไปเติมเอาไปเสริมให้กับสถานีบริการแก๊สบริการน้ำมันต่างๆในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัสเซียรวมทั้งในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวแหลมไครเมียด้วย จากเหตุการณ์ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในช่วงหลายวันที่ผ่านมาและในเช้ามืดของวันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้อาจจะประมาณการได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ รถไฟขนส่งน้ำมันที่พุ่งชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ ในพื้นที่สโมเลนสก์นั้นอาจจะเกิดจากการก่อวินาศกรรมครับก็คงจะมีการรวบรวมเอาเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้เอามาผนวกเข้าด้วยกัน แต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันครับถ้าคนขับรถบรรทุกจะหลับในหรือว่าขับเพลิน ลืมดูแนวกั้นรถไฟจึงทำให้เขา ขับพุ่งชนแล้วรถก็ไปถึงบริเวณทางรถไฟพอดี ถ้าจะบอกว่าคนขับรถบรรทุกหลับในอันนี้ก็ มีความเป็นไปได้เช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามตามการรายงานจากแหล่งข่าวในรัสเซียได้ประมาณการว่า มันน่าจะเป็นการก่อวินาศกรรม ในระหว่างที่รัสเซียกำลังเร่งในการจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงเอาไปเติมให้กับทหารที่อยู่แนวหน้ารวมทั้งเอาไปเติมเอาไปบริการตามสถานีบริการแก๊สและน้ำมันต่างๆในพื้นที่ทางตอนใต้และในภูมิภาคอื่นๆของรัสเซีย ยูเครนยังคงเดินหน้าในการคว่ำบาตรระยะไกลโดยการส่งโดรนเข้าไปทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ เข้าไปทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันอฟิฟสกี้ในจังหวัดคราสโนดาในคูบันประเทศรัสเซีย ในเช้านี้ครับ 26 กันยายน 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพยูเครนว่า โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ของกองทัพรัสเซีย มีกำลังในการผลิตน้ำมันถึง 6,250,000 ตันต่อปี และที่นี่เองครับน้ำมันหลักๆที่มีการผลิตก็คือน้ำมันแก๊สโซลีนจากนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นน้ำมันดีเซลและน้ำมันสำหรับเครื่องบินหรืออากาศยาน ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2025 ที่ผ่านมา หน่วยปฏิบัติการโดรนของยูเครนได้มีการส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีฐานมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียในแคว้นคุชรัสเซียครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครน ได้มีการอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวในรัสเซีย ซึ่งแหล่งข่าวในรัสเซียนั้นได้มีการเปิดเผยภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียในขณะที่ระบบยิงมิสไซล์รวมทั้งเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย จอดประจำการอยู่ในโรงเรือนแห่งหนึ่ง แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้เปลี่ยนจากโรงเรือนทางด้านการเกษตรในพื้นที่แคว้นคุช ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นคุชรัสเซียครับ กองทัพรัสเซียได้เปลี่ยนสถานที่เหล่านั้นเป็นฐานปล่อยมิสไซล์และเป็นที่ซ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องยิงมิสไซล์อิสคลันเดอร์ ที่นี่เป็นฐานของกองพันมิสไซล์ที่ 448 ของกองทัพรัสเซียครับ 448 หลังจากที่ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีแล้ว ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับยุทโธปกรณ์ของทหารรัสเซียในพื้นที่ตรงนี้ ตามการรายงานด้วยภาพถ่ายได้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า เครื่องยิงมิสไซล์อิสคลันเดอร์ได้รับความเสียหายอย่างหนักหรือถูกทำลาย ระบบป้องกันภัยทางอากาศแพนเซอร์ S1 รวมทั้งระบบเรดาร์ที่ใช้กับแพนเซอร์ S1 ถูกทำลาย 1 ระบบครับ และรถขนส่งมิสไซล์ได้รับความเสียหายหรือถูกทำลายอีก 5 คัน ยูเครนคงมีการใช้โดรนบินสำรวจสอดแนมจับตาดูความเคลื่อนไหวของทหารรัสเซียในแคว้นคุชครับ หลังจากนั้นเมื่อทราบพิกัดที่แน่นอนชัดเจนแล้วว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เครื่องยิงมิสไซล์อิสคลันเดอร์ รวมทั้งระบบเรดาร์ของทหารรัสเซียอยู่จุดไหน จากนั้นยูเครนก็จะวางแผนในการเข้าทำการโจมตีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ